ลมพายุเข้าเมื่อคืนนี่พัดเวทีอ่า หัวใจเกินเอาใจเกินร้อยผู้เจ้าขาของคุณบอยศิริชัยกับแอนอรดีเนาะ หงายท้องปางงางเลยผู้เจ้าเอ้ยเสียหายหลายอยู่เด้ เออลมพัดไปไปถือรถหกล้อรถหยังผู้เจ้าหลายอันหลายอย่างเนาะ แต่ทางอ่ะคุณบอยศิริชัยเพิ่นก็ออกได้มาโพสต์นะเพราะว่าเกิดพายุลมแล้วก็ลมพัดเวทีล่มผู้เจ้าขา แต่เพิ่นก็บอกว่าอ่าทีมงานทุกคนปลอดภัยดีบ่มีผู้ใดเป็นหยังหมู่เจ้าขากะก็ถือว่าก็ถือว่าโชคดีเนาะของเพิ่นว่าเพิ่นว่าของห้างของพังก็ยังซ่อมแซมได้ซื้อใหม่ได้หมู่เจ้าขากับอย่าลืมนะคะแฟนคลับ เอฟ ซี คุณบอยศิริชัยนะผู้ใดอ่าติดตามเพิ่นอยู่ก็อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันเด้อหมู่เจ้าขานะคะหรือสิมาส่งความกำลังใจไปทางช่องสมหญิงนี่ก็ได้และก็สมหญิงก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังและติดตามสมหญิงเด้อนะคะสมหญิงอยากสิบอกว่าอันใดบ่มักก็เลื่อนผ่านอันใดชอบก็เริ่มเบิ่งเด้อผู้เจ้าขากดไลค์ได้เด้อผู้เจ้านะฮะอันใดคือบ่ชอบว่าบ่มักอีหลีก็เลื่อนหนีไปเลยคันแบบว่าเออบ่มักอยู่แต่ว่าบ่มักหน่อยนึง แต่ว่าบ่อยากเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจหน่อยเด้อขอบคุณไว้ล่วงหน้าหลายๆผู้เจ้าเด้อนะคะเพราะเป็นกำลังใจในการเว้าพื้นนินทาคน <laughs> บ่มีดอกผู้เจ้าขาส่วนมากสมหญิงก็เน้นย้ำนะคะอัปเดตข่าวสารผู้นั้นผู้นี้เนาะแล้วก็เป็นคอนเทนต์ของตัวเองแน่เต้นยกยงแยะๆไปนั่นละเป็นความสุขนะคะเฮ็ดให้ผู้คนผู้นั้นได้ยิ้มแย้มแน่เนาะเออแต่ผู้ใดเบิ่งแล้วได้ยิ้มก็เม่นบอกด้วยล่ะคันผู้ใดว่าเป็นตาสั่งก็บอกสิได้ปรับปรุง <laughs> อย่าให้แห้งล่ะแล้วจะเหม็นแห้งแล้วเด้อสมหญิงตกใจนะ <laughs>